สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยนะคะ วันนี้น้องฟ้ามากับสูตรลาวพัฒนานะคะ ก็ของวันที่ห้านะคะ เดือนเจ็ดนะคะ สูตรนะคะน้องฟ้าจะใช้สี่ตัวลบกันนะคะ สี่ตัวก็คือสี่ตัวท้ายนี่เลยค่ะ เก้าศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ สี่ตัวนี้ลบกัน แล้วก็ดอกจันที่สองก็คือ ถ้าเจอศูนย์จะใช้เลขหนึ่งนะคะ เช่นตัวนี้ศูนย์ตัวนี้นะคะ ก็จะใช้เลขหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเจอศูนย์ให้ใช้เลขหนึ่งค่ะ แล้วก็มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรก็คือใช้สี่ตัวนี้นะคะ สี่ตัวนี้ลบกัน ลบกันไปทีละตัวนะคะ เก้านะคะ เจอศูนย์ก็ศูนย์นี่จะเป็นหนึ่งนะคะ เก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะคะ แปดลบห้าเหลือสาม สามนะคะ เอามาลบเจ็ดนะคะ ก็จะเหลือสี่นะคะ ใช้สี่กับห้านะคะ ตรงนี้จะบวกหนึ่งทุกครั้งค่ะ สี่ ห้านะคะ ห้านะคะ เข้าเลขบนนะคะ ต่อไปค่ะ เก้าลบแปดเหลือหนึ่งนะคะ หนึ่งเอามาลบห้านะคะ เหลือสี่ สี่ลบสามก็เหลือหนึ่งนะคะ ใช้หนึ่งและสองเด่นหนึ่ง สอง เลขหนึ่งเข้าเลขบนนะคะ รอบนี้นะคะ ห้าลบสี่นะคะ เหลือหนึ่งค่ะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ ศูนย์ลบเก้านะคะ ก็ได้เก้า เด่นเก้าและศูนย์ค่ะ ศูนย์เข้าเลขบนค่ะ มาดูรอบนี้นะคะ สามลบสามนะคะ เหลือศูนย์ค่ะ ศูนย์ลบกับศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ถ้าเจอศูนย์เราจะใช้เลขหนึ่งนะคะ ก็ได้หนึ่งค่ะ หนึ่งลบสามนะคะ เหลือสองนะคะ ก็จะเด่นสองและสาม สามนะคะ เข้าเลขล่างนะคะ หนึ่งลบสามนะคะ เหลือสองค่ะ แล้วก็ลบเก้าได้เจ็ดนะคะ เจ็ดลบเก้าค่ะ เหลือสองนะคะ ใช้สอง สามค่ะ สามเข้าเลขบนนะคะ หนึ่งลบสี่เหลือสามค่ะ สามลบเก้านะคะ เหลือหกนะคะ หกลบสามก็เหลือสามค่ะ เด่นสามและสี่นะคะ สามเข้าเลขบนค่ะ หนึ่งลบเจ็ดนะคะ เหลือหกค่ะ หกลบสามก็เหลือสามนะคะ สามลบสองเหลือหนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งและสองนะคะ สองเข้าเลขล่างค่ะ เจ็ดลบสองเหลือห้านะคะ ห้าลบศูนย์ เจอศูนย์เราใช้หนึ่งค่ะ ก็ลบหนึ่งเหลือสี่นะคะ สี่ลบหกค่ะ เหลือสอง เด่นสอง สาม เลขสามเข้าเลขบนค่ะ สี่ลบแปดเหลือสี่ สี่ก็ลบแปดอีกก็เหลือสี่นะคะ สี่ลบสามเหลือหนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งและสอง งวดนี้นะคะไม่มีหนึ่งสองนะคะ ก็จะเป็นงวดแรกนะคะที่หลุดนะคะ ไปกันต่อค่ะ ห้าลบศูนย์นะคะ เจอศูนย์จะใช้หนึ่งค่ะ จะเป็นห้าลบหนึ่งนะคะ ได้สี่ค่ะ แล้วก็ลบห้านะคะ เหลือหนึ่ง หนึ่งลบเก้าค่ะ เหลือแปดค่ะ เด่นแปดเก้า งวดนี้นะคะ เก้าเข้าเลขบนค่ะ หนึ่งลบสองเหลือหนึ่งนะคะ แล้วก็ลบศูนย์เจอศูนย์ใช้เลขหนึ่งค่ะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ แล้วก็ลบเก้า ก็ได้เก้านะคะ เด่นเก้าศูนย์ เก้าเข้าเลขบนค่ะ ห้าลบสี่นะคะ เหลือหนึ่งค่ะ แล้วก็ลบห้า ได้สี่ค่ะ สี่ลบเก้าเหลือห้า เด่นห้าหกค่ะ งวดนี้นะคะ หกเข้าเลขบนค่ะ เก้าลบหนึ่งนะคะ เหลือแปดค่ะ แปดลบศูนย์นะคะ เจอศูนย์ใช้หนึ่งค่ะ ก็จะได้เจ็ด เจ็ดลบหกเหลือหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งสอง สองเข้าเลขล่างนะคะ สี่ลบสองเหลือสองนะคะ แล้วก็ลบสี่ ได้สองลบแปดค่ะ เหลือหกนะคะ เด่นหกเจ็ดค่ะ หกนะคะ เข้าเลขล่างค่ะ หนึ่งลบหกนะคะ เหลือห้าค่ะ ลบหนึ่งนะคะ ก็เหลือสี่ สี่ลบเก้าค่ะ ได้ห้าหกค่ะ งวดนี้นะคะ ห้าห้านะคะ เข้าเลขล่างนะคะ ห้าลบห้าเหลือศูนย์ค่ะ แล้วก็ลบหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งลบสี่เหลือสามนะคะ เด่นสาม สี่ สามเข้าเลขบนนะคะ เก้าลบศูนย์เจอศูนย์นะคะ เหลือหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นเก้าลบหนึ่งได้แปดนะคะ แปดลบสามค่ะ ได้ห้านะคะ ห้าลบหกเหลือหนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งสอง งวดนี้นะคะ สองเข้าเลขบนค่ะ อ่ะ มาดูรอบนี้นะคะ ศูนย์กับศูนย์นะคะ ก็ใช้เลขหนึ่งค่ะ ก็จะได้หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ลบเจ็ดค่ะ ก็ได้เจ็ด เจ็ดลบสองค่ะ ได้ห้า เพราะฉะนั้นเด่นห้าหกนะคะ งวดวันที่ห้านะคะ ตัวเด่นก็จะได้ ห้าและหกนะคะ ในงวดนี้นะคะ เด่นห้าหกสามารถนำไปรูดได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเข้าดีนะคะ หลุดหนึ่งรอบนะคะ พี่ๆก็พิจารณาได้เลยนะคะ กับสูตรนี้นะคะ หลุดหนึ่งรอบนะคะ หากใครสนใจเข้ากลุ่มกับน้องฟ้านะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ